คุณดนุพรปุณกันครับสสบัญชีรายชื่อและก็โฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวนะครับในการที่ว่าพรบ Entertainment Complex นะครับรวมถึงในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมด้วยนะครับในช่วงของการปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่าเรื่องนี้นะครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้กำชับสสนะครับให้ไปพบปะกับประชาชนให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของสินค้าเกษตรที่ตอนนี้ราคาตกต่ำนะครับภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมในถึงในเรื่องของพรบ
ครับ
Entertainment Complex นะครับแล้วก็กฎหมายนิรโทษกรรมด้วยนะครับเมื่อถามว่าได้มีการกำชับให้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องใดเป็นพิเศษไหมตรงนี้นะครับคุณบุ๊กนะครับคุณบุ๊กดนุพรเนี่ยก็กล่าวว่าจริงๆเนี่ยก็มีหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่าพรรคก็ได้กำชับให้สสเนี่ยไปทำความเข้าใจในเรื่องของร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex นะครับแล้วก็พรบเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้โดยเฉพาะในเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคาสิโนก็มีในเรื่องของความกังวลนะครับ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับส่วนในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเคยประสบปัญหามาแล้วในอดีตนะครับคุณบุ๊กบอกว่าพรรคเนี่ยก็จะมีการ ให้สสเนี่ยไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับว่ากฎหมายนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องไหนบ้างเนื่องจากเราไม่อยากให้กฎหมายทั้งสองฉบับนี้เป็นจุดที่เกิดการก่อตัวคือเกิดม็อบนั่นแหละ
ครับ
นะครับก็เลยมีการให้ทางสสเนี่ยเน้นย้ำเลยนะว่าไปทำความเข้าใจลงพื้นที่เยอะๆนะครับแล้วก็บอกกับประชาชนถามอย่างที่คุณทรงพลบอกว่าความคิดเห็นของประชาชนเป็นยังไง
อืม ครับ อืมไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรนะ
นะครับตรงนี้ก็
<laughs> เออ
มีการไปกำชับนะครับให้กับสสเนี่ยลงพื้นที่ไปพบกับประชาชนเยอะมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ส่วนในเรื่องของพรบ Entertainment Complex นะครับที่คุณชัยชนกชิดชอบครับสสบุรีรัมย์นะครับเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เคยมาประกาศ
ครับ
นะครับออกในสภาเลยเนาะ
อืมอืม
บอกไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณบรุกดนุพรนะครับก็บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะว่าทางที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับในเรื่องของ
ฮะ
ที่คุณชัยชนกพูดเนี่ยเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเท่านั้น
อืมอืม ครับ
นะครับไม่ได้เป็นการเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ว่าในเรื่องของมติพรรคเนี่ยก็ต้องมีการไปลงความเห็นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณดนุพรปุณกันนะครับได้ออกมาพูดในเรื่องของพรบ Entertainment Complex แล้วก็กฎหมายนิรโทษกรรมครับ